ปีพุทธศักราช 2483 หลวงปู่ชอบฐานสโม เดินธุดงค์มาพักที่บ้านแม่หนองหานจังหวัดเชียงใหม่ และได้พบหลวงปู่เหรียญวรลาโภ ทั้งสององค์จึงจำพรรษาร่วมกัน แม้ต่างจริตกันโดยสิ้นเชิง หลวงปู่ชอบชอบความวิเวกเดี่ยว กล้าหาญเด็ดขาด ส่วนหลวงปู่เหรียญนั้นละเมียดละไม ลึกซึ้งในทางปัญญา เมื่อใกล้ออกพรรษา หลวงปู่ชอบชวนไปวิเวกที่พม่า แต่หลวงปู่เหรียญพิจารณาแล้ว เห็นแต่ความมืดมิดในจิต จึงเรียนว่า เส้นทางนี้อาจไม่เหมาะสำหรับกระผม หลวงปู่ชอบยิ้มเมตตา เอาเถิด ต่างคนต่างจริต ขอให้ต่างเดินตามธรรมของตน เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ที่ทางใครยาวกว่า แต่อยู่ที่เราเดินด้วยใจที่สว่างเพียงใด